กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวาสและก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วงสยองขวัญวันศุกร์ ก่อนอื่นนะครับก็ขอยินดีด้วยนะครับกับ Channel Herester TV นะครับได้ข่าวว่า ได้ทำ teaser ให้หนังใช่ปะ สุดยอดอ่ะ ใช่และวันนี้เราก็จะมาดู teaser ตัวนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่น หนังเรื่องอะไรนะครับนี่ teaser หนัง โอเคเอาแค่นิดๆก็พอนะครับเดี๋ยวมันจะเยอะเกินแล้วเราก็มาดู analoghorror กันจาก Herester TV นะครับรายงานด่วนจากชพ.1 สมรภูมิคืนชีพชพ.นี่น่าจะชุมพรนี่ครับ หนังเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวกับยุวชนทหาร ถ้าสมัยนี้น่าจะเป็นคล้ายๆพวกรอดออ่ะไป โอ้โหเสียงดัง รายงานเฉพาะภายในกรมทหารแผนกมหาดไทยส่วนชุมพรเรื่องการสูญหายของยุวชนทหาร12นายในเขตจังหวัดชุมพร โอเค
ทางกองทัพได้รับโทรเลขจากจังหวัดต่างๆตั้งแต่เวลา 2 นาฬิกาว่าเรือรบญี่ปุ่นได้ยกทหารขึ้นบกที่จังหวัดสงขลา
โทรเลขด้วยนะ โอเค
ปัตตานี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานีชุมพร
ชุมพร
และบางปู ส่วนทางบกได้เข้าทางจังหวัดพิบูลสงคราม ทุกแห่งดังกล่าวได้มีการปะทะสู้รบกันอย่างรุนแรง สมเกียรติของทหารและตำรวจไทย จนรัฐบาลไทยได้สั่งให้ทหารและตำรวจทุกหน่วยหยุดการยิงปะทะชั่วคราว
เดี๋ยวนะ ไอ้นี่เรื่องจริงหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะแต่ทำไมผมเคยได้ยินอ่ะ เคยได้ยินว่านี่แหละมี ยุวชนทหาร12นายนะครับแล้วก็ไป เฮ้ย เหมือนเคยได้ผ่านหูแฮะ
เมื่อเวลา 12 นาฬิกาโดยประมาณ จึงพบว่ามียุวชนทหารสูญหายไปทั้งสิ้นรวม 12 นาย
เดี๋ยวผมจะเฉลยตอนสุดท้าย เฝ้าระวังต้องใส่ทิ้งอยู่ภายใน โอเคในคอนเทนเนอร์
ต่อไปนี้
หนึ่งเฟรม ไม่ใช่หนึ่งหลายเฟรมอยู่ โอเคดูละไม่ใช่คอนเทนเนอร์อะ มันเหมือนลังไม้นะครับนี่ เหมือนลังไม้แล้วก็ มีประมาณ3เฟรม โอเค10 เฟรม <laughs> รายชื่อยุวชนทหารที่สูญหาย
ต่อไปนี้เป็นรายนามยุวชนทหาร 12 นายที่ได้หายตัวไปในสนามรบหลังปะทะกับกองกำลังทหารญี่ปุ่น ซึ่งณขณะนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นหรือตาย
โอ้โหแล้วไปเร็วแล้วไปอย่างเร็ว
ทั้งนี้ยังได้รับรายงานว่าหลังลาดตระเวนตรวจดูความเสียหายในพื้นที่รบทหารของเราได้พบกับสิ่งมีชีวิตประหลาดรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ฆ่าไม่ตาย
โอเคไม่ถือว่า spoil แล้วกันเพราะว่าใน teaser มันมีอยู่แล้วนะครับ ซอมบี้ ไม่คิดว่าจะมาแนวนี้แต่ซอมบี้ญี่ปุ่นกับ หนังไทยอ่ะมันจะยังไงอ่ะ
เพื่อความปลอดภัยจึงขอออกมาตรการพึงปฏิบัติตามดังนี้ ห้ามมิให้ออกลาดตระเวนเพียงลำพัง
อือหือ
จงพกพาอาวุธปืนหรืออาวุธมีประกายไฟ
ซอมบี้มันกลัวไฟด้วยเหรอ ผมเห็นมันวิ่งใส่ไฟเลยนะ
หากพบสิ่งผิดปกติอนุญาตให้ยิงได้ไม่มีความผิด
โอ้มาโอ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 เค
อยู่ให้ห่างจากบุคคลลักษณะต่อไปนี้
โอเคผมรู้ละ
แผลเหวอะหวะคล้ายซากศพเดินได้
อ่ะ อืม
มีในตาผิดมนุษย์ มุ่งกินสัตว์และคนเป็นอาหาร
อืม
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
โอเค
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงคุ้มครองให้ทุกท่านปลอดภัย
เฮ้ยสุดยอดว่ะอันนี้ใช้ได้นะ เอามาเป็น teaser ได้จริงๆตอนแรกผมก็นึกว่าแบบว่า มันจะแป๊กๆนะครับแต่ไม่ใช่อันนี้คือโอเคเลยอะ แล้วมันเข้ากับยุคสมัยด้วย1 เฟรม สงครามอะไรสักอย่างตะกี้ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย โอเคเจอละ นี่ฉากพบศพนะครับ อันนี้คือ1เฟรมแล้วมันมีอีก1เฟรมอ่ะเดี๋ยว ตะกี้ transition เฉยๆสงครามจะกัดกินมนุษย์ โอเค เริ่ม get แล้วล่ะแต่ที่หนังเขาปูเอาไว้นะครับก็ประมาณว่าเดี๋ยว มันจะมีเบื้องลึกหนาบางมากกว่านี้อีกเนี่ยมีปมเกี่ยวกับพี่เกี่ยวกับน้องคนพี่นี่รักชาติมากเนี่ยแล้วสมัยก่อนคนรักชาตินี่ก็จะประมาณว่าเป็น กูจะเป็นทหารน่ะ ปกป้องชาติอะไรแบบนี้ส่วนคนน้องเอ้าพ่อแม่กูตายจากสงครามแล้วจะไปเป็นทหารทำไม แล้วคนน้องนี่ก็ประมาณว่า กู เก่งมาเหล็กเกเรอ่ะ ขับรถแว้นอยากเป็น นั่นแหละ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับที่ผมได้ยินมาแค่นี้สงครามจะกัดกินมนุษย์ โอเคชพ.1 สมรภูมิคืนชีพ1 สิงหาเอ้าเดี๋ยวเข้าแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้เดือนหน้า ได้ยินมาว่าสิ้นเดือนนี้ตัว teaser เต็มๆน่าจะออกมานะครับ เอาจริงผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมดู teaser ปกติปุ๊บผมเฉยๆ <laughs> ขอโทษขอโทษแต่พอมาดู analoghorror นะครับผมแบบว่า เชี่ย1 สิงหา ต้องไปดูแล้ววะ อะไรประมาณนี้เลยนะครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับบอกไว้ก่อน มันเป็น แรงกระตุ้นส่วนตัวอะไรแบบนี้มากกว่าเราจะตัดสินไม่ได้นะครับก่อนที่เราจะไปดูแต่อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้อยู่ในใจท่านผู้ชมคิดยังไงนะครับคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้ โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียง ไม่จุใจว่ะ ผมขออีกสักคลิป คลิปนี้ชื่อว่ากองโรคไม่ติดต่อ กรมควบคุมโรคอย่าปล่อยบุตรหลาน เข้าใกล้แหล่งน้ำ .avi อ่ะ
สีสยาม พระจันทร์งามสวยสว่างกระจ่างจ้า
ว่า เฟรมหนึ่งใช่ไหมเนี่ย โอเค1เฟรมวันลอยกระทงแล้วก็อ่านไม่ออกนะครับว่าข้างล่างเขียนว่าอะไร
จ่างจ้า ลอยเถิดลอยกระทงในคงคา เพื่อต่อเนื่องศรัทธาประสาไทย
อือฮึ โอเค ประกาศกรมควบคุมโรค อย่าปล่อยบุตรหลานเข้าใกล้แหล่งน้ำ อ่ะมันคืออะไรมันเชื้อโรคอะไร โปรดทราบ อ่านไม่ออกตัวหนังสือเล็กมาก ประมาณว่า จะบอกว่ามันจะ ลูกหลานจะตกน้ำนะครับแล้วก็จะเสียชีวิต ตัวหนังสือมันเล็กมากเอา อย่าไว้ใจอีหยังสิ อย่าไว้ใจจากมันเหรอ โอเค ไม่ลงในแหล่งน้ำที่มีการลอยกระทง เป็นไปไม่ได้เพราะว่าทุกวันนี้ในกระทงมันมีเงินเนี่ยสมัยผมนี่ลงแหล่งน้ำในที่เขาลอยกระทงแล้วก็ไปเก็บเงินเขา ระมัดระวังการลื่นหรือหกล้มในบริเวณแหล่งน้ำ มันก็มีอยู่แล้ว มันกำลังจะจับจ้องคุณ โปรดระวังอย่าได้วางใจจากมัน แล้วมันคืออย่างสิระมัดระวังไม่ให้บุตรหลานเข้าใกล้แหล่งน้ำ อย่าให้บุตรหลานของท่านเป็นเหยื่อรายต่อไป ผมเริ่มงงแล้วว่ะโอเค โอเค โอ้ เหมือนเปรตเลยแฮะ อ๋อแล้วมึงปิดฉากด้วยเพลงนี้เนี่ยนะคุณอาจจะเป็นรายต่อไป มันไม่ใช่โรคนะครับ มันคือตัวอะไรสักอย่างมากกว่าอ่ะโอเคท่านผู้ชมคิดยังไงคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากและก็ขอบคุณทาง Herester TV ด้วยนะครับแล้วก็ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับที่ได้ไปเป็น teaser ของหนังนะครับ สุดยอด แล้วเจอกันใหม่ part หน้าไปสวัสดีครับเย้